สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ พบกันในหมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาพับผ้าค่ะ พับผ้าแบบ อิสระกันนะคะเด็กๆค่ะมาดูกันเลยค่ะ ครูเก๋ก็มีผ้าขนาดเท่าๆกันนะคะลูก มาดูผืนที่หนึ่งกันเลยค่ะว่าครูเก๋จะพับเป็น แบบไหนนะคะ นี่ค่ะเด็กๆอ่าเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หรือก็เป็นเหมือนแซนด์วิชนะคะ ที่เราเคยทานกันนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ อ่าเรามาดูรูปต่อไปว่าครูเก๋จะพับอะไรคะ นี่ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้เป็นผืนเล็กๆนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เราจะพับเป็นอะไรดีนะ จำกันได้ไหมคะว่ารูปทรงแบบนี้ครูเก๋เคยพับทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราพับเพื่อ ใช้ในการปัดฝุ่นโต๊ะใช่ไหมคะลูก นี่ค่ะ ก็มีทั้งหมดสามแบบนะคะที่ครูเก๋พับโดย แบบอิสระไปนะคะเด็กๆก็สามารถไปพับเองได้นะคะลูก ออกแบบการพับเองได้เลยค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ออกแบบการพับผ้าที่แตกต่างจากที่คุณครูเคยนำเสนอไปนะคะ เด็กๆก็สามารถออกแบบการพับด้วยตัวเองได้นะคะ อันนี้ครูเก๋ก็ออกแบบการพับอิสระมาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ